ตำบักหุ่งแบบสีสันสดใส นี่แล้วก็เราก็สั่งไก่อบโอ่งมานะคะ เราเห็นพี่คนหนึ่งขายในเพจคนฮักมโนไพรนี่แหละก็เลยอุดหนุนเอื้อยเล่านะคะ แล้วเลี้ยงลูกสองคน ก็เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องฉ่ำๆนะคะ แต่ก่อนเราก็ขายไก่อบโอ่งนะคะ กว่าจะถึงสมัยตะกี้นี่ปลาค่ะพี่น้อง ปลาสวีดัสสวัสดีค่ะโอ้ยเบิ่งสภาพเนี่ยแหละเนาะนอนตื่นใหม่นะคะ คุณแม่ก็เพิ่งนอนตื่นใหม่ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะคะ ห่างหายจากพี่น้องไปโดนโดน เพราะว่ายากเวียกยากการยากงานหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็เลยวันนี้นะคะ เป็นฤกษ์งามยามดี อยากกินตำบักหุ่งนะคะ หนาบ่ต้องสงสัยนะคะ บีบสิวก็เลยแต้มยาเบตาดีนนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดหน้าผีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่บ้านๆนะคะ อยู่บ้านบ่ต้องแต่งหน้าค่ะ มื้อนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า หิวกะวินพี่น้อง คนแม่ม่าน หิวนี่คันปล่อยให้ท้องว่างนี่ก็วิน คันกินหลายก็น้ำตาลขึ้นเบาหวานขึ้นอีกล่ะน้ำหนักคุณแม่ขึ้นเร็วปัจจุบันเนาะนะคะมื้อนี้ก็เลย คุณยายไปตลาดข้อยว่าข้อยอยากกินปิ้งปลาตะเพียนปลาหยังล่ะปลานางปลาแม่ปลาขาว แบบฉี่ขมๆน่ะแม่พี่น้องแบบโบราณโบราณที่เฮากินแบบว่า ไปนาแต่น้อยๆล่ะสาปลาแล้วเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเอาขึ้นมาให้กินนั่นนะ ยายปางก็เลยซื้อมาฝาก เบิดนี่ก็สิ20 บาทนี่ล่ะคือ นะคะ ก็อยู่กันที่ข้างบ้านนะคะ ก็ได้ปลามา สมาปิ้ง ปิ้งกินกับตำบักหุ่งบักหุ่งก็ตำเองค่ะ พี่ เอียบแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะปิ้งใส่เกลือแบบข้อยอยากกินแบบฉี่ขมๆอยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆปลาย่างฉี่ขมๆอ่ะมันอันน่าอร่อยแล้วก็ก้อยกุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดังไฟแล้วก็ปิ้งปลากันเลยค่ะ เขาเอิ้นปลาหยังแน่นี่ปลาแม่ปลานางปลา หยังวะ ปลาตะเพียนเหรอปลานางปลาขาวนะคะ เฮ็ดกินเองหอมๆจะได้หอมทานตอนแรกว่าจะอบ แต่ว่าข่อยว่ามัน ยายบอกให้อบมันจะง่ายว่าซั่นบ่ ข่อยอยากกินแบบนี้ เดี๋ยวข่อยจะพาเจ้าไปเบิ่งข่อยตำบักหุ่งเอ้ย นี่ผู้ใดคิดฮอดบ้านมาเด้อผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ ต่างบ้านต่างเมืองกรุงเทพกรุงไทย ชีวิตแบบนี้ก็ดีนะพี่น้องคือแบบ มันบ่ต้องคิดหยังหลายนะคะแล้วก็ อยู่แบบบ้านที่ข้อยห่างหายห่างหน้าห่างตาไปข้อยบ่ได้หายไปไสเด้อเดี๋ยวข้อยจะพยายามแบบพบปะกับพี่น้องดู๋ๆแต่ว่าช่วงนี้คือออเดอร์มันเข้าหลายแล้วก็ต้องเตรียม เตรียมของผลิตภัณฑ์ใหม่ เตรียมอันนั้นอันนี้เนาะ มันคือมันทำธุรกิจนะพี่น้อง คือแบบละอย่างหนึ่งเราลงมือเฮ็ดด้วยเจ้าของเอง คือเราบ่ได้จ้างคนนั่นนะ ข้อยเป็นคนเฮ็ดด้วยตัวเองอะจั่งซี้นะ มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างยากแหน่ จักสิจั่งใดก็ออเดอร์น้ำพริกกากหมูก็ต้องเฮ็ดกากหมู จั่งใดก็น้ำพริกอันนั้นอันนี้ จักหน่อยก็หมูฝอย จักหน่อยก็นั่น คือมันไม่มีเวลาว่างเลยนะคะ อันนี้กินข้าวแล้วนี่ก็สิเฮ็ดต่อ ทำโฆษณาเอง เฮ็ดคลิปเอง เฮ็ดคลิปสั้นเอง ขายของเอง ตอบของ ตอบอันลูกค้าซอยแอดมินเองจั่งซี้เนาะ บ่ได้มีเวลาว่างนะคะ แต่ก็จะพยายามไม่ห่างหายไปจากโซเชียลนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ โอ๊ย แล้วก็ปีนมันนี่ เอ้ย กำลัง เดี๋ยวเราจะอัปเดตพัฒนาการเราไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ นี่ละพี่น้องเจ้าเห็นพุ้นบ่นะ มันเป็นโกดังหลังบ้านนะคะ ป๊าป๊าซูมไปดิ มันเป็นโกดังหลังบ้านแล้วตัวหนูจะเอาตัวนี้ออก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง มันเป็นโกดังที่แบบว่าเก็บของเก่าเก็บหยังอีแม่สร้างไว้แล้วบัดมันพัง มันพังลงมาน้ำรั่วน้ำหยัง บัดทีนี้คือแบบว่าของในนั้นแต่ก่อนเนี่ยแคทมี่เปิดผับนะคะ เปิดผับโรงเหล้ายโสธร บัดทีนี้ก็ปิดกิจการไป โน่นนี่นั่นเนาะ ก็เลยขนโต๊ะเก้าอี้ ขนเตียง ขนอิหยังอยู่ในผับนั่นล่ะ ของอยู่ในผับมันเต็มอยู่ในหั้น คือมันเป็นโต๊ะเก้าอี้พวกสแตนเลส มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าข้อยก็บ่ฮู้สิเอาไว้หยัง จักสิใช้หยังหั้นนะ ก็เลยว่าสิเร่ขายออก ถ้าบ่มีไผซื้อก็สิขายเป็นของเก่าไปเลย คือแบบมีแต่สแตนเลสจริงๆนะคะ คือแบบเป็นของเก่า แต่ว่ามันเป็นเบาะหนังเบาะหุ้ม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ มีแต่ของดีๆ แล้วก็คันบ่มีไผซื้อข้อยก็สิเร่ขายของเก่า ชั่งกิโลขายไปเลย แล้วข้อยสิม้างตัวนี้ออกเกรด แล้วก็เอาดินมาถม แล้วจะเฮ็ดเป็นสวนธรรมนำทางหน้า แล้วก็เป็นทางหลังนี่สิเป็นเฮ็ดเป็นโรงงานขนาดย่อมนะคะ เพราะว่าเราสิเฮ็ดระบบเป็นโรงงานที่แบบระบบถ่ายเทน้ำเสียน้ำโน่นน้ำนี่สิเฮ็ดเป็นระบบนะคะ มันสิจัดการง่ายเนาะ เพราะว่าเราทำครัวในบ้าน ทำผลิตวัตถุดิบอะไรในบ้าน ซึ่งครัวเราก็ใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันบ่พอสำหรับแบบว่ากำลังการผลิตที่แบบว่าลางเทื่อก็คั่วบักพริก คั่วเกลือ ทอดหมูบึ้มบั้มบึ้มบั้มจั่งซี้นะคะ มันก็กลิ่นมันก็เข้าไปในเรือนพ่อ ก็อยู่ในเรือนพ่อก็ป้อยจั่งซี้นะ ก็เลยสิไปเฮ็ดหลังบ้าน ซึ่งมีที่พอสมควรอยู่นะคะ แต่ก็ต้องม้างโกดังนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในโกดังของเรานะคะ มีโต๊ะเก้าอี้ มีเหล็ก มีสแตนเลสแบบของแท้เลยนะคะพี่น้อง มีแบบหลายแฮง ถ้าชั่งกิโลขายได้หลายพันเดะนี่ นะคะ ก็พยายามจะขายออกไปนะคะ ถ้าไม่มีใครซื้อก็จะชั่งกิโลขายไปเลย ของดีๆเยอะนะคะ เก็บไว้ในโกดัง คือไม่ใช่ ส่วนมาก 80% คือไม่ใช่ของที่ทิ้งแล้วนะคะ คือเอานำมาเก็บไว้ แล้วมันก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะคะ คันเคลียร์ของออกเบิดนะคะ หม้องนี้ก็สิเฮ็ดเป็น สวนแล้วก็เป็นโรงงานขนาดย่อมๆนะคะ เพื่อให้แยกออกจากตัวบ้านนะคะ เป็นสัดเป็นส่วนทำระบบท่อระบายน้ำคือต้องทุบทิ้งหมดเลยค่ะ โครงสร้างนี้คือไม่ได้เอาไว้นะคะ จะต้องถมดินใหม่ แล้วก็สร้างใหม่หมดเลยนะคะ โรงงานของเราเนาะ นะคะ เพราะว่าเฮ็ดในครัวใหญ่มันบ่ไหวแล้ว เพราะว่ามันผลิตเทื่อละหลายนะคะพี่น้อง จักว่าควันไฟควันฟืนควันบักพริกอิหยังเข้าบ้าน คุณพ่อก็จะป้อยนะคะ เราก็อยากทำเป็นสัดส่วน อันนี้ก็ปลาที่เรา กำลังจะย่างชุดที่2นะคะไข่เบิดซุตัวพี่น้องเอ้ยตอนซ่อนคักนะคะ ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วนะคะ
จั่งตำสมัยเราน้อยๆตำอยู่นาแหมพี่น้อง นะคะ แล้วก็ใส่บักเขือเคียหรือบักเขือเทศลงไปนะคะ อย่าปาดตอนใหญ่ถ้ามีผู้กินนำ มะเขือเทศ สมัยแต่ขายของอยู่พู้นก็เว้ย คัดปูนะคะ เราจะซื้อติดบ้านตลอดเพราะว่าแคทมี่ชอบเป็น คนมักกินปูเค็มพี่น้องค่ะ นะคะ แกะก่อนเพราะว่ามีบางคนแบบโยนลงไปเลยมันบ่แซ่บต้องแกะก่อนเพื่อเราเหยาะๆๆแล้วสิได้น้ำนัวของปูออกมานำนะคะ ก็โคเลโคเลโคเลยายปางใส่ปลาแดกไหม ไม่ปากนะคะไม่มีเสียงตอบรับ นี่เห็นไหมพี่น้องคะ ยืนหนึ่งในใจคุณแล้วก็ใส่บักหุ่งลงไป เนาะตำนี้ก็พอคันตำเละหลายบ่แซ่บนะคะการตำบักหุ่ง เยอะเลิศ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 ที่สุด อร่อยนัว ที่สุด ซื้อใส่ก็บ่แซ่บ บ่แม่นว่าญ้องเจ้าของเดะบ่ญ้องกันละว่าห่าขัว แต่ว่ามันจริงนะ แถวบ้านข้อยอยู่บ่มีร้านใดแซ่บ นี่
ว่าอัน คักแน่
ที่สุดในชีวิต นี่ค่ะพี่น้องค่ะแม่ก็มากินน้ำเด้อบ่นะแม่ก็ได้ไข่วะ ยายปางได้กินไข่นะคะยายปางเป็นคนเลือกตัวแรกนะคะเพิ่นก็เรียกเอาตัวใหญ่เนาะนี่ตำหุ่งแบบสีสันสดใส นี่แล้วก็เราก็สั่งไก่อบโอ่งมานะคะ เราเห็นพี่คนหนึ่งขายในเพจก้นหักพนมไพรน่ะ ก็เลยอุดหนุนเอื้อยเลานะคะ แล้วเลี้ยงลูกสองคน ก็เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องฉ่ำๆนะคะ แต่ก่อนเราก็ขายไก่อบโอ่ง เราก็คิดพ้อเจ้าของสมัยตะกี้นี่ปลาค่ะพี่น้อง ปลานางคือปลาหยังยาย ปลากุ่ม ปลากุ่ม ก็ปลาขาวอีไทย ปลาขาวอีไทย อันนี้ก้อยกุ้งนะคะ เราก็สั่งกับร้านไก่อบโอ่งนะคะ ส่วนปลาเราย่างเอาเอง นี่กินเลยยาย คุณพ่อก็มาแล้ว
หลังจากแพ็คของส่งลูกค้าเสร็จทำภารกิจเสร็จนะคะ เราก็เดินทางมาที่จังหวัดยโสธร วันนี้จะมาร้านออยเนื้อย่างเกาหลี มากินข้าวแลงค่ะพี่น้อง บ่แม่นข้าวดอกเนื้อย่าง ร้านนี้เป็นร้านที่ดังที่สุด แล้วก็เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ในจังหวัดยโสธร เป็นตำนานเลยก็ว่าได้ร้านออยนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มให้ตักแบบนี้จุกๆกันไปเลย ไม่ต้องขอน้ำจิ้มให้วุ่นวายนะคะ ก็คุณพ่อก็กำลังดูเมนู นอกจากจะมีเนื้อย่างเกาหลีชุดนี้คือ 250 นะคะ แต่ก่อนมัน 200 พี่น้อง ช่วงนี้หมูขึ้นราคาแรง เพิ่นก็เลยปรับราคาตามป้ายนะคะ เพิ่นก็แจ้งลูกค้าอย่างละเอียด โปรเฟสชันนอลมากเลยนะคะ นอกจากเนื้อย่างก็จะมีของทอด เฟรนช์ฟราย ชีส พวกลูกชิ้น พวกหยังแบบนี้ก็มีนะคะ ตำส้มตำอะไร ยำเยิมอะไรก็มีนะคะ ก็จะนั่งทานข้าวกันก่อนค่อยจะไปแมคโครค่ะ กินข้าวแลงช่วงนี้ประมาณ 5 โมงแลงแล้วนะคะ ก็มีน้ำจิ้มสองแบบ เราอยากได้แบบไหนตักพริกตักกระเทียมเพิ่มได้นะคะ ก็ชุดนี้ก็จุกๆไปเลยค่ะ 250 นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา เนื้อย่างบ้านนอกเราบ่แพงพี่น้อง ถ้าไปกินอยู่กรุงเทพฯนี่ 599 เดะนี่ ส่ำนี่นะคะ เตาก็จะเป็นสะดวกสบาย เป็นเตาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องดังไฟยากนะคะ พิกัดอยู่เส้นหน้าโรงบาล เลยมาทางแมคโครนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือเด้อ อันนี้เป็นสาขาต้นตำรับสาขาแรกเลยนะคะ ของออยเนื้อย่าง เขามีหลายสาขา เปิดตั้งแต่อยู่ยโส แต่ว่ามีหลายสาขาพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บบัดนี้ยั่วๆไปเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการกินของคุณแม่นะคะ เอาน้ำจิ้มสองอย่างมาโคเลโคเลใส่กันเนาะนะคะ ก็ขวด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 กินอย่าง ซามกินได้พี่น้อง บางมื้อก็กินได้ บางมื้อก็กินบ่ได้ อันนี้คุณพ่อก็นั่งย่างแบบใจเย็นนะคะ นางเป็นคนละเอียดและใจเย็นค่ะ ได้หลายอยู่เด้อ พู้นน่ะ ตับหมู เนื้อหมู หมูสามชั้น เบคอนก็มีนะคะ กินกันแบบจุกๆ คือ
ชีวิตแต่ละมื้อข้อยนี่ เบิดไปกับการหาเงิน แล้วก็การเสียเงินซื้อแนวกินพี่น้องคะ เราจะมาซื้ออาหารสดเข้าตู้เย็น เพราะว่าพ่อข้อยอยากกิน ลาวอยากกินดังหมู หูหมู อยากกินหน้ากากหมู ก็สิซื้อไปต้มไปตุ๋นให้หล่อนมื้ออื่นนะคะ เป็นลูกที่ดีใช้ชีวิตไปนำการกินและการหาเงิน ชีวิตบ่มีหยังหาเงินเฮ็ดของขายโพสต์ของขายตอบแชทลูกค้า แล้วก็เอาเงินมาซื้อกินนะคะ เออ มันหวานไหมเธอ
หวาน
เห็นปูอีกแล้วไหม เห็นปูอีกแล้วพี่น้องข่อยอยากซื้อให้พ่อให้แม่ข่อยกินแฮง ข่อยอยากซื้อให้เลากินแฮงโลเท่าใด500กว่าบาท
599
599 บาท แต่ว่าข่อยบ่อยากฆ่ามันเป็นๆอยู่ข่อยสงสารมัน
ยังบ่ตายเนาะ มันยังย่างอยู่นี่
มันตายมันก็สิสดบ่สดทุกตัว
บ่ทันได้ตายจักตัว
ข่อยบ่อยากฆ่ามันข่อยท้องอยู่ข่อยลิโตนมัน เออ บ่กินดอก นี่ อันใดมีดัง มีแต่หูบ่มีดัง เราอยากกินดังอ่ะ เออก็เอาไปนำ
เจ้าสิย่าง เจ้าสิย่างอยู่บ่
สิดน้ำ
สวัสดีค่ะ สวีดัสสวัสดีบั้งไฟล้านกุบ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมื้อนี้มานำเสนอหมึกทรงเครื่องหมึกทรงเครื่องสามรสนะคะ จากหมึกกะตอยเต็มปากเต็มคำเลยเด้อพี่น้องค่ะ สดใหม่กันซุมื้อนะคะทอดสดๆใหม่ๆนะคะเฮ็ดมื้อต่อมื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดพี่น้องค่ะหอมกรุบกรอบนะคะ สมุนไพรด้วยใบมะกรูดทอดนะคะ ใบมะกรูดทอดเด้อพี่น้องค่ะหอมหินหินพร้อมด้วยแซ่บซีดแสบรูตูดรูดากนะคะ ด้วยพริกทอดพริกแห้งทอดแบบกรุบกรอบใครชอบเผ็ดซีดสามารถกัดทานได้นะคะ โอ้ยขนาด 200 กรัมพี่น้องค่ะ ขนาด 230 กรัมนะคะ 230 กรัมเด้อพี่น้องหมึกล้วนๆนะคะบ่มีแนวอื่นผสมนะคะ แถมฟรีให้หอมเจียวกรุบกรอบแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ ใครไม่จุใจแถมน้ำจิ้มแถมหอมเจียวนะคะยั่วๆไปโรยหน้าทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ขนาด 230 กรัมเพียงราคากล่องละ 109 บาทเท่านั้นเจ้าค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้องแล้วแซ่บหลายแซ่บหลายนะคะ สามารถเก็บได้นาน 3 เดือนนะคะ อาหารแปรรูปของคนรุ่นใหม่ บายบั้งไฟร้านกุ๊บจ้า